กลับมาครับคุณผู้ชมฮะสยามเด็กเล่นครับวันนี้เป็นหน้าที่ของคิวคิวสาหร่าย แล้วก็นภัสคนดีของสังคมนะฮะหรือว่าพัดพคินนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราได้ดูมิวสิกวิดีโอของน้องน้ำไปแล้ว วันนี้แฟนคลับมารอเต็มสตูเลยแต่อย่างที่บอกไปว่าจะได้เจอเจอกับน้องน้ำนะครับไม่เสียเวลาต้อนรับเลยดีกว่า น้องน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็
สวัสดีครับผม
ด สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้ก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ฮะ
แนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับทักทายหน่อย
ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำกัญญ์กุลณัช ปัญญากิตินันท์นะคะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่
อ่
ใช
ะ
า
่พัดมีมุกอะไรจะเล่นกับน้องน้ำนะ
ฮะ
น้ำเหนื่อยไหมครับ น้ำเหนื่อยไหมครับ
ทำไมอะคะพี่
โอ้โหขนเยอะเชียวครับ ไม่ขำใช่ไหมผมว่าแล้วผมไม่ควรเล่นหรอกพี่คิวบอกอย่างเงี้ยผมก็บอกแล้วว่าไม่อยากเล่นเนี้ย แล้วพอ
มันขำตอนที่แกเล่นรอบแรกอะ ที่เอานี่สรุปเล่นมุก
นะ
อ่า
เหรอ
อ่า
ก็ก็ก็มีคนอย่างผมอ้าวเข้าเรื่องกันดีกว่า
อ่า อ้าวให้น้องน้ำทักทายแฟนๆนะที่รอติดตามเราอยู่ครับแล้วก็แฟนๆของ True Music ด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่ติดตามรายการสยามเด็กเล่น
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็แฟนๆ
ครับ
True Music นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่น้ำมาออกเดี่ยวที่นี่นะ
อ่า
เออ
คะมาโปรโมทซิงเกิลของตัวเองยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ก่อนหน้านี้มาทั้งแก๊ง
ใช
มาเป็น
ใช่
่
ก๊วนเลย
ไหมฮะแต่ว่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มรวมใช่ไหม
ค่ะ
อัลบั้มชื่ออะไรนะครับ
มันค้างค่ะ
มันค้าง
อืม
เออซิงเกิลของเราชื่อว่า
ปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นชาวล็อกหรือเปล่า
จริงๆแล้วหนูเป็นคนน่ารักสดใสค่ะ
จริงเหรอแล้วทำไมมาทำ
ใช่หนูคน colorful อะไรอย่างงี้
ใช่เหรอ
<laughs> แต่คุณมาแบบทำมึนมาเลยนะดำทั้งตัวเลยนะ
ใช่
รองเท้าดำกางเกงหนังเสื้อแจ็คเก็ตหนัง
เออเออเออ
จริงๆแล้วหนูว่าพี่ตาบอดสี
อ๋อ
เนี่ยสีเขียว
อ๋อ
สีชมพู สีเหลือง
เออพี่ก็เห็นด้วยกับน้ำนะ
ใช
เออ่ พี่ขอโทษ
เฮ้ยพัดตาบอดสีปะเนี่ยเฮ้ยพัด
พี่ขอโทษนะผมนะครับผมขอโทษจริงๆครับ
<laughs> คือเรื่องสไตล์และ character ของเราเป็นคนแบบสาวเท่
ค่ะ ใช
ก็เล่ยออกมาเป็นรูปแบบของร็อกเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราชอบสไตล์ไหนอะ
จริงๆแล้วก็คือชอบเพลงที่เป็นดนตรีหนัก
หนักๆหน่อย
ก็คือชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ
ๆหนักๆใช่หนักๆหน่อยคือจริงๆแล้วไม่อาจอาจจะไม่ใช่ร็อกมากก็ได้อาจจะเป็นป๊อปก็ได้อาจจะเป็นเอ่ออิเล็กอิเล็กทรอนิกอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าจะชอบที่แบบดนตรีหนักๆแล้วก็ดนตรี
อ่า
เบสแน่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ที่แบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ที่รังสิตเหรอ
ค่ะ
เหรอปีอะไรละครับ
ปีหนึ่งค่ะซิ่วมา
ปีหนึ่ง
ใช่
ครับผมก็ตอนไปประกวด
พี่ตกใจหน้าหนูใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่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 หมายถึงว่าก็คือปีหนึ่งเพราะว่าตอนที่เข้าประกวดด้วยหลายๆ
ครับ
อ่าใช่
อย่าง
เรียนคณะไหน
ก็เลยเข้าไปเรียนใหม่
รัฐศาสตร์การปกครองค่ะ
โห
ดูพอพอบอกว่าใครเรียนรัฐศาสตร์ปุ๊บแบบว่ารู้สึกจริงจังกับชีวิตอะ
อา
เออ่
ใช่ไหม
ใช่คือตอนตอนแรกเรียน
จบมาอยากเป็นนายกไหมครับ
เอา เอา
ไม่ใช่ก็เรียนรัฐศาสตร์
หนูไปด้วย
เคลียร์เคลียร์พื้นที่กันเอาเองเลย
มา ไม่ใช่ก็รัฐศาสตร์มันเป็นการปกครองไงผมพูดผิดตรงไหน
อ่าการเมืองการปกครอง
คือการปกครองไม่จำเป็นต้องเป็นนายกก็ได้พัด
อ่า
เป็น มัน มัน
เราข้ามไปดีกว่า
มันเป็นได้เยอะเว้ยพัดเว้ยแค่ในการปกครองมันมันเป็นได้
มันติดภาพมัน
เออ
เยอะ
ติดภาพยังไงยังไง
ใช่
เออเออเออ
แล้วแล้วแล้วเราก็เพิ่งเรียน
ใช่ค่ะคือตอนนั้นตอนแรกที่เรียนที่ธรรมศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าเรียนคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
อ๋อ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เหมือนว่าลองลองลองยื่นดูไม่ได้ไม่ได้สอบอะไรแต่ลองยื่นดูเฉยๆ
ติด
อืม
แล้วดันติดพร้อมกับติด เอ เอฟ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ก็เลยเราต้องมาเดินตามความฝันของเราก่อนคือเราอยากเป็นนักร้องก็มา
ใช่ค่ะ
เอ เอฟ ก็เลยกลับไปครั้งหนึ่งก็เลยเข้ารัฐศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อเออดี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 
นี่เราพูดถึงดีกว่าว่าหลังจากจบ เอ เอฟ มาปุ๊บเนี่ยหลังจากที่จากบ้านมาเนี่ยเราเป็นไงบ้าง
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
มีคนบอกว่าเออชีวิตเปลี่ยนไหม
ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนสิคะพี่เราจากแบบ nobody
เออ
เป็น somebody
ครับผม
ไม่ใช่ครับผมมันนั้น <laughs> ไม่ใช่เลยครับผม
เออเออ
ก็บอกว่า
อันนั้นเก่าแล้วนะครับ
อ่าเขาเขาคือเราทำอะไรเนี่ยมีคนมอง
อืม
มีคนคิดมีคนคาดหวังมีคน จับบอกว่าเขาพยายามจะเนี่ยกับสิ่งที่เราทำ
อืม
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
เก่งไหม จากที่แบบเอ้ยเคยแบบทำอะไรก็ทำได้อย่างเต็มที่ทุกวันนี้เหมือนแบบว่า
อืม
มีคนรู้จักมากขึ้นก็แบบเป็นประเด็นอะไรเงี้ย
นิดนึงอ่ะ เออมีคนรู้จักเราจะทำอะไรเราก็ต้องมีการวางตัวจะเอ้ยตื่นมาจากหอลงไปซื้อข้าวกินไปแบบเดิมก็คงไม่ได้
เออใช่
ก็ต้องดูหน้าผมนิดนึง
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ ก็มีมีบ้างค่ะแล้วเพราะว่าเขาก็บอกมาว่า คือเนี่ย
อ่า
เราอะได้นามสกุลมาแล้วเราได้แบบ เอ เอฟ มาแล้วเราจะไปทำให้เขาเสียไหมเขามีมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องไว้หน้าแบบดูดูตัวไว้หน้าตัวเองก็ได้เออไว้
เออเออ เออเออใช่ใช่ เออไว้หน้าสถาบันสักนิดนึง
ไว้หน้าเออใช่มันเป็นแบบแบล็คอย่างเงี้ยอยู่บนนี้ของเราอะ
อ่า เฮ้ยแต่ความจริงเสียงคุณนี่แบบว่าห้าวมากอะจริงๆเท่
เท่เท่เสียงเท่เสียงเท่
ค่ะ
เออเสียงเขาห้าวนิดนึง
เพลงนี้เนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นคนที่เอ่อ พูดก่อนคิด
อืม
พูดก่อนคิดแล้วพูดไปไม่รู้แล้วพอเราเห็นแฟนเราเหมือนแบบว่าไปถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่น
เออ
เออ
เออแล้วแบบเอ๊ะ
ไม่ฟังเหตุผลเลย
อืมอืมเลิก
ใส่เลย
อ๋อ
ใช่เลิกอย่ามายุ่งกับฉันเลิกฉันอยู่ได้
โอ้โห
เออเออเออเป็นเป็นสาวมั่นเนี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วสุดท้าย
แต่ สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ ปากดีไปอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
อันนี้มันเป็นตัวตนเลยปะ
มันก็
คล้ายกับเราปะ
พี่จะว่าหนูปากดีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากดีในที่นี้มันก็บางอย่างที่บอกไงมันมาจากคำที่แบบว่าบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันคิด
เออ อืม
ใช่
หรืออาจจะเป็นคนตรงๆตรงๆโดยที่บางทีอาจจะแบบว่าเฮ้ยพอเรารู้สึกเหมือนการกระทำมันรู้สึกอะเฮ้ย่ถ่ายรูปกับผู้หญิงไม่รู้สึกว่ะ
อืม ใช อ่า
แสดงออกไปแบบนั้นโดยที่ยังไม่ได้รู้เรื่องราว
ครับ
ใช
ทั้งหมดหรือเหตุผลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
่ใช่ แต่จริงๆแล้วท่านสำหรับหนูเรื่องแบบนี้หนูจะคุยก่อนแต่
ครับ
อืม
ว่าปกติก็คือเป็นคนที่บางทีเนี่ย เราไม่ได้เจตนา แบบไม่ดีแต่ว่าคำพูดของเราอ่ะคนอื่นฟังอ่ะเขาอาจจะ
เออ รู้สึก
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อะไรอย่าง
เออพี่เป็นคนแบบนี้เลย
แต่ว่า
นี้
อะ
แต่ผมเข้าใจนะแบบที่ผู้หญิงพูดแบบว่าเฮ้ยเลิกกันอะไรเงี้ยคือเขาต้องการให้ง้อใช่ไหม
ไม่แต่สำหรับหนูไม่
ไม่หรอ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนเอา
ไม่แล้วแต่คนพี่แล้วแต่
ไม่
เอาเบรก
คนพี่
ไม่
เป็นเบรกว่ะ
เออทอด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 โอ้ยใช่พี่ใช่
ไม่ทันแล้ว
เออโดนเบรกโดนเบรกเออไม่แต่ผมเป็นนะผมเป็นเหมือนเพลงเขาเลยคือผมบางทีผมพูดอะไรไม่ทันคิดไงแล้ว
ตัวเล็กเลยผม
อืม
ก็บางทีเวลาผมพูดอะไรผมเป็นคนพูดตรงๆแล้วบางบางทีมันอาจจะแรงกับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งแต่เราอ่ะไม่ได้คิดหนักถึงขนาดนั้นนะ
อืม
อ่
อืม
แต่เราพอเราเป็นผู้ชายปุ๊บพูดไปบางทีผู้หญิงมันก็จึกอ่ะ
า ก็เราไม่คิด่อ่ะ
ใช
ก็เราไม่คิดอ่ะบางทีเราก็ทำอะไรโดยที่ไม่ทันคิดเยอะ
เนี่ยเป็นไง อ่า
อืม
คุณก็เคยหรือบางทีคุณคิดแล้วคุณก็ยังทำ
อื ม อื
ใช่ป่ะ
ม
เคยเป็นไหม
เป็นบอย
ทำไมหน้ามันเปลี่ยนสีอะ
เออ
ว่า
พี่
เออ
เปล่าการแสดงจัดรายการอยู่
เออผมไม่เคยคิดเลยถาเกิดสมมติวันหนึ่งผมมีโอกาสได้เป็น
ยัง้ไงไง
เอ เอฟ เงี้ย
อ่าฮะ
ผมคงทำตัวลำบากนะ
อืม
เพราะทุกวันนี้แบบลงมาซื้อข้าวก็บ็อกเซอร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ลำบากเออ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
จริง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วนะเดี๋ยวนี้ใส่แล้วแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่ใส่บ็อกเซอร์เลยนะ
โอ้ตอนนี้ไม่ใส่อะไรเลย
ผมว่าออกไปจากวิทยุตอนเช้ากางเกงในไม่ใส่เลย
บ้านะครับอ้าวนี่เราเป็นไงเนื้อหาของ เอ็ม วี เพลงนี้ก็คือเราบอกเลิกเขาสุดท้ายเราก็อยู่ไม่ได้
ใช่เราก็ถึงเวลาก็เขาก็เราก็ร้องเพลงง้อเขาเออเพลง
อืม
เหรอ
ไปอย่างงั้นเขาก็แบบ
แล้วสุดท้ายกลับมาไหม
มามองยิ้มยิ้มเออเข้าใจกันขอโทษทีกลับมาสิคะ
เขากลับมาไหมสุดท้าย กลับมาสวยขนาดนี้
กลับมากลับมาคบ
นะ
เขากลับมาคบ
กลับกลับมาครบสิพี่
กลับมาด่าเนี่ยแหละครับผมบอกเลิก
อ่ะ
เหรอ
ฉันทำไม
เออเคยไหม moment แบบนี้ในชีวิตจริงคือเราคงไม่ได้ถามเรื่อง part ของความรักหรอกนะว่าเฮ้ยน้องนะมีความรักหรือเปล่าเพราะ
อืม
อ่ะแล้วมียัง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 
ว่าโตมาไปอ่ะ
มีสิคะใครใครจะไม่มีความรัก
เออเออ
ใช่ป่ะ
แฟนแฟนมีไหม
ไม่ไม่มีแฟนค่ะ
ไม่ อ๋อมีคุยคุยอยู่ไหมคุยคุย
มีไม่ พี่
ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ยเนี่ยมันอย่างเงี้ย
คือ
ก็คืออยากรู้เฉยๆก็สัมภาษณ์
พาคินเขาทำ True Insight ด้วย
อ่าฮะ
เขาจิตวิญญาณเขาก็เลยออก
อ๋
อ่า
ซอกแซกไปเรื่อย
อ
อ่า
นะครับผม
ซอกแซกนี่มีหลายความหมายครับเป็นเส้นบางๆกัน
ครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีเหรอตอนนี้ไม่มี
ไม่มีอะไม่มี
อันนี้ไงแม่ผมถามคุณบอกอย่าถามคุณก็ถามเนี่ย
เออเออเออชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายใช่ไหมก่อนดีกว่า
ชอบสิพี่
อ๋ออ๋อโอเค
ชอบชอบผู้ชาย
มันก็ชอบนี่เลยนะมัน
เออ
เออเออชอบแบบไหนชอบแบบไหน
เออ ยังไง
ก็อืมมันไม่มีสเปคหรอก
เนี่ยพูดอย่างนี้ทุกคนอ่ะ
เออ
เอาจริงๆ
ผู้หญิงอะ
ถ้าเราคุยกันรู้ถ้าคุยรู้เรื่องจริง
พัด พัดถ้าเกิดพูดตรงๆแบบทีมงานพูดในหูผม
เออ
คือมึงโกรธอะไรพัด
เปล่าเปล่าเปล่าก็ก็เห็นผู้หญิงพูดแบบนี้กันบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่สเปค
มึงโกรธอะไร ก็ไม่มีสเปคแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีใช่ไหม
ผมมีกันครบเลย
แล้วคุณมีไหมคุณมีไหมจะต้องแบบ การศึกษาดี
อ่าอันนี้
บ้านมีฐานะ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดี
อืม มีไหมมีไหม
มันก็
ชอบดนตรี
อืม
ถามว่าถ้ามีคนแบบว่า
ให้เลือกใช่ไหม
เออถ้าสมมติว่ามีมาสองคนอ่ะพี่เออแล้วคนนึงแบบเข้าเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่ามีคนนึงมีมีรถ
อ่า อ่า เออเออ ครบทุกอย่าง
มีบ้านมีฐานะ
เอาง่ายๆแหละผมรู้แล้ว
หน้าตาดีพี่เลือกอะไร
ตามตามธรรมชาติของมนุษย์คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต
อ่า
ใช
คุณ
อ่า
่
ยกตัวอย่างคุณโบกแท็กซี่
ครับ
เสียสามสิบห้าบาทเท่ากันทำไมคุณเลือกรถใหม่
ครับ
อ่าจบ
อ่า
เคลียร์ชัดเจน
ใช่ปะ
ผมไม่เคยเลือกเลยครับ
แต่ผมไม่เคยเลือกเลยคันไหนมาผมไปก่อน
เออ เขาไม่ไปกับผมด้วยครับผม
ผม <laughs> ใช่ผมเลือกคันที่มันไปเพราะบางคันเลือกแล้วมันไม่ไป
ใช่
เอ <laughs> อเออเออเออ
นะครับ นี่เราพูดถึงด้านเพลงนี้ดีกว่าเรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
ส่วนร่วมหนูร้องเพลงนี้ค่ะพี่
ใครเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้ ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
พี่ปอกสิค่ะ
เอ่อนี่คือเขาเลือกเราหรือเราเลือกเขา
หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะพี่คือตอนแรกอะมีพี่
เสียงเขาใหญ่มากเลยอ่ะผมรู้เกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกมีพี่โปรดิวเซอร์อีกคนนึงเข้าไปในบ้านเอฟแล้วก็ตกลงกันนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าคงจะเป็นด้วยเพลงยังไม่ยังไม่แบบตรงตัวพอดีลงตัวอะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตรงมาได้เพลงนี้ก็เจอพี่ปอพอดี
อ๋อ อ๋
ค่ะน่า
อ๋อ แล้ว
อ
รักค่ะ
แล้วคือเพลงนี้คือในสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วไหม
ก็ชอบค่ะชอบดนตรีดีแล้วก็จังหวะมันแบบอืมอืมอืมมันไม่ใช่แบบว่า เราไม่ได้ชอบแบบ
อันนึง
ป๊อปเบาๆอ่ะ
เราว่าเราเป็นคนติดไหม
ไม่นะ
เราว่าเราเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงไหม
โลกส่วนตัวมีแต่ก็ สูงไหมเหรอหนูไม่รู้ว่าพี่
ตอนที่มีโลกส่วนตัวอยู่ชั้นไหนล่ะพี่ได้บอกให้ว่ามันสูงไหม
พี่หนูต้องหนูต้องเล่นมุก
ไม่ไม่
ไม่ต้อง
นี้ป่ะ
ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น่
นี มองหน้าแล้วแบบเออพี่เอาเหอะพี่อย่างเงี้ย
ไม่ไม่เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนจริงๆแล้ว
อืม
อ่า
คุณเป็นคนแบบไหน
เดาตัวเองยากเหมือนกัน
จริงๆแล้วอย่างผมเนี่ยผมถ้าสมมติให้นิยามตัวผมเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ตลก
อ่า
อืม
ไม่ตลก
อ๋อ
แล้วที่ตลกเลยนี่คือเพราะว่า
เลย ไม่ตลกเลยนะเว้ยจริงๆตอนทำงานตลกไหมเพราะว่าผมว่าผมสนุกแล้วผมมีความสุขกับ
แล้วถ้าเกิดตอนทำงานต้องตลกเพราะว่า อ่า
อ่า
มันผมเลยตลกแต่ถ้าเอาตัวตนจริงๆผมว่า
ชีวิตจริงไม่
ผมว่าผมไม่ใช่คนตลกผมกลับเป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบวางแผนด้วยซ้ำคิดแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็เจ้าระเบียบ
อ๋อ
ผิดกับตัวจริงมาก
ฮะ
ผิดกับตัวตนที่ออกทางภาพหน้าจอมาก
อ่าอ่า
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยมันคือเป็นแค่ moment ที่ผมชอบมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานสนุกสนุกแต่ว่าจริงๆผมไม่ใช่คนตลกถ้าให้ผมนิยามตัวผมนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วผมเป็นคน
อ๋อเป็นคนเตี้ยมาก
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ๋อก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะ
ไม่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 
อืม
เอาเอาคุณน้ำถ้าเกิดนิยามตัวคุณจริงๆเป็นตัวคุณจริงๆอ่ะที่
อ่าฮะ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์เรื่องภาพหน้าจอคุณเป็นคนไงอย่างพัดเงี้ยถ้าเขานิยามเขาเป็นคน
อ่าฮะ ค่ะ
มันเจ้าชู้
อืม
เป็นคนขี้เล่น
อืม
ทำไมคอเริ่มเอียง
ไออันที่สองโอเค อันแรกอืม
แต่ไม่เล่นขี้
อืม
ไม่เล่น
เออเออเอาน้ำน้ำเป็นยังไง
อืมเออเป็นคนจริงๆเป็นคนคิดมาก
เป็นคนคิดมาก
ใช่ ถ้าจริงคนแฟนคลับเขาดูอยู่ในบ้านอะเขาก็บอกว่า เห็นเลยรู้เลยว่าแบบเป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
จริงๆใช่ชอบชอบแบบไปนั่งแล้วก็แบบ
เออผมก็เป็นคนคิดมากเหมือนกัน
เรื่องแบบนานมากมาแล้วมันก็ยังวนกลับมา
อย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนเพลงคุณอ่ะคือพูดอะไรไม่คิดหรือแบบทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดเพราะว่าเราเป็นคนแบบสบายๆแต่พอเราพูดไปปั๊บเฮ้ยเริ่มคิดมากแล้วเฮ้ย
อืม อืม
ใครจะเกิดผลกระทบกับคำพูดเราบ้างวะ
ใช่
เฮ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าใช่ป่ะคุณเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
ความจริงนะถ้าเกิดเราแบบผมเคยมีคนหนึ่งพูดมาบอกว่าถ้าเกิดเราจะแคร์ทุกคนบนโลกเนี่ยเราจะทำให้ทุกคนบนโลกมีความสุขเนี่ยเราเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายทำให้แค่เรามีความสุขก็พอแล้ว
โห
อืมมันก็ดีพี่มันก็ดี
หล่อวะหล่อวะ
โหหล่อเลยว่ะ
หล่อวะ
พัดหล่อเลยอะ
แต่ว่าผมชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะครับ
ใช่ใช่แต่บางคนชอบทำให้มันไม่มีความสุข
กลับมาได้กลับมา กลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไงต่อไงต่อไง
เกิดอะไรขึ้นคือหนูว่าหนูเป็นคนอย่างเงี้ยพี่
เออ
คือหนูว่าเหมือนแบบรับฟังชอบแบบรับสองอัน แล้วก็แบบช่าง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 แล้วกลายเป็นว่าเราอะหนักใจเอง
คุณขายทองเหรอ
เรามาหนักใจเองว่าแบบว่า
เออ
ฟาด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 
เฮ้ยเราควรจะหนักข้างไหนดี
เมื่อกี้นึกว่าฟาดหัว
ครับผมเออเออเออ
เออใช่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเราควรจะแคร์คนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะแบบว่า ทำให้เรามีความสุขเราจะไปเรื่องทำไมมันก็ชีวิตเราอะเรามีความสุขอะ
เออ แล้วจริงๆเป็นคนร่าเริงไหม เป็นคนคิดมากแล้วเป็นคนร่าเริงไหมเป็นคนสนุกไหม
ล่า ล่าเริงไหมอยู่กับคนอื่นอะถึงจะแบบว่า
ถึงร่าเริงอ้าวอย่างนี้แสดงว่าใน
อืม
moment ของตัวเองก็กลับมาเป็นคนนิ่งๆคิดมากเหมือนเดิม
ชอบอยู่เฉยๆใช่
ชอบอยู่เฉย
บางชอบนั่งมอง
มันมีได้สองอย่างนะ
ๆผมว่าคุณติดแล้วแหละ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่นั่งไม่ถ้าเกิดไม่ไม่ถ้าเกิดชอบนั่งอยู่เฉยมันมองได้สองแง่นะบางคนที่บอกว่าชอบคิดกับขี้เกียจ
เออ
เออใช่นั่นแหละหนูก็คิดอยู่ว่าหนูเป็นแบบไหน
เออเออเออ เฮ้ยแต่พี่
เออเริ่มมาแล้วเออเออมานั่งแล้วกันเออเออมาเออเออ
เออไม่แต่พี่ก็เป็นพี่ก็เป็นเวลาแบบทำงานกลับไป
คิดเยอะใช่ไหมครับ
เออเป็นคนคิดเยอะ
อ๋อไม่ขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าเป็นคนคิดเยอะกลับไปก็ชอบนั่งคิด ทำไมวันนี้เทรดหุ้นพลาดวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันไม่เกี่ยวงานเลยไม่เกี่ยว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อันนี้เกี่ยวกับดวงทั้งนั้น
เออ
เออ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 
นะครับผม
แล้ว
นี่ก็คือตัวตนของคุณจริงๆเป็นคนห้าวไหม
ค่ะ ห้าวไหมเหรอ
โอ้โหห้าวครับผม
ไม่เอาบางคนเนื้อเสียงห้าวแต่บุคลิกไม่ห้าวนะเว้ย
อ่าฮะ
เออ
แบบ
แต่ลุคคุณวันนี้มาห้าวแล้ว
เออ
อ่า
แล้วความจริงคุณเป็นยังไง
อาจจะเป็น character ในเพลงด้วย
ก็น่าจะห้าวอยู่เพราะว่าเราเป็นคนที่เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมา
อ๋อเหรอเรียนที่ไหนมา
เรียนที่สุรนารีวิทยาค่ะ
เวลาเรียนหญิงล้วนงี้มีสาวมาติดมาติดไหม
อ่า
ตอนนั้นก็มีมีคนที่เขาบอกว่าเออใช่แต่หนูตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเวลาหนูอยู่กับผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่า
งั้นห้าวแล้ว งั้นคุณห้าวแล้ว
เออเออ
ผู้หญิงที่แบบว่าแบบบางบางหนูถึงชอบชอบเล่นแกล้งผู้หญิงคนตัวเล็กๆ
เออ เออ
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอะต้องเป็นผู้ชายต้องปกป้องเขา
อ๋อ
โอ
เออแต่ถ้าหนูอยู่กับ
้
อ๋อเหรอ
ผู้ชายอย่างเงี้ยหนูก็ต้องรู้ว่าเออฉันเป็นผู้หญิง
เออ คุณควรไปหาจุดยืนกับซานินะ
ไม่รู้ว่าเป็นไรพี่ <laughs>
ผมแนะนำว่าคุณควรไปหาจุดยืนกับซานิ
ปรึกษารุ่นพี่ได้นะครับ
อ่า
วันหนึ่งก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นแบบนี้แต่ทุกวันนี้เขาชัดเจน
อ๋อ
ใช่อืมค่ะ
ไปทางไหนพี่
ไปทางไหนก็ได้เขาชัดเจน เขาชัดเจนว่าเอ้าก็วันหนึ่งเขายังไม่ชัดเจน
อ่า
เออ
แต่ณวันนี้เขาชัดเจนแล้ว
ฮะ
ชัดเจนว่าเลือกฝั่ง
อ่า
เออว่าเขาไปทางไหนก็ได้ แล้วเขาเขาชัดเจนไง
หนูไม่ยุ่งอะฮะหนูไม่ยุ่งอะค่ะพี่นี่หนูขอโทษ
ไม่หรอก คือเขาเป็นคนที่แบบสนุก
เออ
ซานี้อ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ผมไม่อือนะเมื่อกี้
ได้
ไม่หันสองนะแฟนของแฟนคลับดูอยู่นะอ่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องหารพี่รับไว้คนเดียว แฟนพี่เองพี่บอกเลย
อ่าฮะ
อ
อ่าฮะ
ซานี้นี่
ืม
พี่นี้
ลองควรไปศึกษาเขาเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นคนชัดเจน
อืมนะครับ
อืม
ใช่
ในทุกๆเรื่อง
ทุกๆเรื่องจริงๆโชว์
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ด้วย สดๆร้องสดๆในนี้
yes sir so sorry
คุณเป็นคนติดพอสมควรเลยผมว่า
<laughs>
ผมว่าคุยกันถ้าคุยกันอีกสักชั่วโมงเนี่ย
อ่าฮะ
ขี่คอคุยกัน
เอ้าเราไม่ได้เราไม่ได้คุยกันอีกชั่วโมงหนึ่งเหรอพี่
ใช่เราจะเราจะเข้าถึงอันนี้
พอแล้วแหละนะเหนื่อยแล้วขี้เกียจคุยกับแกแล้ว
จริงเหรอ พี่หนูแต่งหน้านานมาก
ปกติเป็นคนแต่งหน้าปะ
ปกติเราก็แต่งบ้างดิพี่เราโผล่ไปข้างนอกขี้เหร่
เออ
เหรอ
เออ
เอาแต่เพื่อนผมนี่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมครับ
มา
เต็มตลอดเลยนะ
จริงเหรอ
ครูคาคีนี่ไม่ได้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องซิงเกิลใหม่เขาแล้ว
แต่งนะแต่ง อ๋อเพลงใหม่แล้วอ่า
อ๋อ
จัดเต็มเดี๋ยวมี
อุ้ยไปนู่นไปพัทยาไปเล่นสวนน้ำอ่ะ
เนวได้ รักเนวได้
ขนตาเลยห้ามหลุดเลย
ใช่ใช่ใช่
ขนตานี่สามารถลองน้ำได้กินได้ครับผม
เออใช่
เออเป็นคนเป๊ะเดี๋ยวลองดูวันนี้น้องน้ำก็
ขนตาสิ่งสำคัญสำหรับเจ๊
ครับ
มาเป๊ะเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ค่ะ
มีคนถามว่าน้ำเหนื่อยไหมขนเยอะเลยนั่นไง
ยังอีก
นะเออเออ
มุกนี้แป๊บนึงผมขอแก้ก่อนตอนแรกเป็นพี่คิวเล่นนะครับ
อ่าฮะ
เออเออ
ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยนะครับ
อืมอืม
แล้ว
แล้วพอเล่นแป๊กปุ๊บเนี่ยตั้งแต่ไอ้มุกมีดาราชาวญี่ปุ่นตายที่ภาคใต้ของเราแล้วเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ผมบอกผมไม่อยากเล่นเลยทีมงานบอกให้เล่น
อ่า
เฮ้ยทำไมพัดต้องโทษอะไรทีมงานด้วย
นะครับ
เราต้องรับตัวเราเองดิเราอยู่หน้าจอนะ
พี่พี่อย่าถือปืนค่ะพี่ไม่ไม่ล้วงปืนพี่ไม่ไม่
เอาไปครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาฟังโชว์สดกันนะครับ
ฮะ
ใช่ครับผม
ไปกันครับ
ไป เฮ้ย
สุขคนเยอะนะเหนื่อย อย่า
Yeah
เมื่อกี้เจอสาวห้าวเวลาครับตอนนี้เนี่ยเราไปฟังเพลงสาวห้าวๆและใช่ของเราดีกว่าครับผม
Yeah ใช่ครับน้องน้ำ
น้ำครับ
เอ เอฟ สิบเอ็ด ครับ
ครับผมปากเดไม่เมที่ไปครับผม
ลุยเล
ไปเลย
ย
ไม่สนบอกไม่เท่าไร จะห่างสักพักหรือเลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำที่พูดไป ไม่แค่เธอนักเพราะคิดว่าใจเป็นของฉันแต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นก็แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความหนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหมจากนี้เธอรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นเธอแล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ โอ้ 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 ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นเธอแล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
โอ้โห แหมเท่เลยทีเดียว
เยี่ยมไปเลยนะครับผม
พี่รู้สึกอยากจะไปเปลี่ยนแจ็คเก็ตหนังกันเลยทีเดียว
อาจจะอ้า
จะมันร็อกกับเขาเลย
นะฮะไม่ธรรมดาเลยครับอ้าวช่วงท้ายวันนี้ครับกับน้องน้ำ
นะครับ
เอ เอฟ สิบเอ็ด ครับนี่ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกหลังจากออกจากบ้านมา
ครับ
ครับ
แต่หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีผลงานต่างๆนานานะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยแล้วแฟนคลับของ เอ เอฟ ได้ติดตามเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนะครับติดตามผลงานทางไหนบ้าง
นะฮะ
ติดตามผลงานได้ทางเอ่อ
อืม
ไอ จี Twitter ค่ะ ไอ จี ลีน้ำ เอ็ม สองตัวค่ะแล้วก็ Twitter น้ำ underscore เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
ทำไมต้องรีน้ำอ่ะ
แม่เปลี่ยนชื่อให้ตอนโตแล้วพี่เป็นลี่
อ๋
เป็นลี่
แต่ตอนโตแล้วไงเราเราก็เลยแบบเขินเขินเราแบบ
อตัวเด็กชื่อน้ำ
เพื่อนเรียกน้ำมาตลอด
เขินนะพี่เออใช
เออ่
ก็เลยแบบว่าแม่บอกอยากให้เปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนก็เลยรวมกันเลย
อ๋อ ก็เป็น
ง่ายดี
ลีน้ำ
ลี่น้ำ
ลี่น้ำ
ค่ะ
อ๋อ L W E เงี้ยเหรอ
ค่ะ L W E N N
A N N A M เงี้ยเหรออ๋อ
ค่ะ แต่ ไอ จี จะมี M สองตัว
อ่าติดตามกันได้
อ๋อเพราะว่าซ้ำ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าซ้ำ
รู้ดีไปอีก
ใช่โอ้ย
เออก็ประมาณนั้นแต่เดี๋ยวตอนนี้หลังจากออกมาก็คือได้ทำงานเพลงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
งานแสดงได้ยัง
ได้แล้วค่ะตอนนี้ได้
มีซีรีส์ใช่ไหมของคุณอ่ะ
มีอะไรซีรีส์
ซีรีส์ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีละครแล้ว
อ๋อเหรอ
มีละครเรื่อง
ใช่ละครเรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกค่ะ
คุณนางเอกใช่ไหม
โอ้
ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นคู่รองค่ะคู่กับ
ไม่ใช่เหรอ
ช่อง
พี่เขื่อน
อ๋อ
ไหนครับ
ช่วง True for You ของเราเนี่ยแหละ
อ่าก็รอติดตามได้
งานแน่น่
ใช
ตอนนี้เร็วนี้ก็น่าจะได้ติดตามกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลงานเลยครับนอกจากละคร
ละคร
ซี
ก็
ซี
รีส์
มีไปออกงาน
รีส์
เพลง
ที่ไหนบ้างไหมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ตอนตอนนี้เนี่ยเพลงกำลังโปรโมทอยู่เลยก็ตอนนี้ก็วิ่งตามตามขึ้นวิทยุตามรายการต่างๆแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเอาค่ะพี่อ่าใช่อืมแล้วก็ประมาณเอ่อปลายเดือนนี้เราจะมีแคมปัสไปต่างจังหวัด
อ่า วิ่งเหรอวิ่งวิ่ง คือว่าวิ่งไปเงี้ยเหรอ ครับ
ครับผม
จริงเหรอ
ใช่ค่ะไป
ผมอยากไป campus tour บ้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าชอบ
ชอบอ่าชอบสาวๆเด็กมัธยมเลย
ต้องการอะไรบ้างพัด
เปล่าชอบ
พัดต้องการอะไรจากสังคมพัดบอกเลย
ชอบนักร้องที่ไป
อ่าชอบคนไหนอะพี่
ใครอ่ะ
ไม่ก็บอกว่าถ้าเกิดมีก็อยากไปไง
อ้าวแล้วคุณพูดได้ไงว่าคุณชอบนักร้องที่ไปคุณยังไม่รู้เลย
อ่า
ไม่ก็เผื่อไงแบบว่าหลายๆงานที่ผ่านมา
เอาแล้วหลายๆงานที่ผ่านมามีใครไปบ้าง
ช่างมันเถอะพี่ อยากขยี้ผมมา จี ทเวนตี้ อย่างเงี้ยก็ไม่อยากไปเหรอ
เพราะผมก็รู้สึกเฉยๆนะ
อ่า
เพราะผมก็เจอทิชาบ่อย
อืม
เอาเถอะแล้วแล้วดาวน์โหลดทางไหนได้บ้างครับ ไม่ต้องมองหน้าให้เขาบอกรหัสดาวน์โหลดไป
ดาวน์โหลดทางช่อง True
ทรูมิวสิก ดอทคอม
true music dot com ใช่ค่ะแล้วก็
ครับผม
iTunes เนี่ยมีแล้วทั้งอัลบั้มเลย
ขอทั้งอัลบั้มเลยดาวน์โหลด
อ๋อเหรอ
ทั้งใช่ค่ะ
ได้เลย นะครับก็ส่งเพลงของน้องน้ำขึ้นไปในชาร์ตได้นะครับของ True Music Top ยี่สิบ
ครับ
Chart
ใช่แล้ว
ง่ายๆครับแค่พิมพ์ชื่อเพลง
อ่า
ตามด้วยชื่อน้องน้ำ
ครับ
อ่าฮะ
ส่งมาเลยครับ สี่ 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 สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แบบนี้เราจะรวบรวมในหนึ่งสัปดาห์ครับแล้วจะไปอยู่ในชาร์ตของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แย่ครับผมไหนไหนไหนคุณชองโชว์ท่าชาวท่านะครับ
นะวันนี้
ดีดีผมผมชอบมากคุณเป็นคนที่เออผมว่าคุณหาทางได้แล้วแหละ
มัน เออ
นะครับ
จริงๆแล้วคุณก็มีความคล้ายคลึงกับ เพื่อนเราเหมือนกันเลยนะ
คุณชานีนะครับ นะครับ
มีความคล้ายคลึงเล็กๆนะ
ผมเหมือนเลยนะครับ
จ้าเดี๋ยวหนูต้องต้องต้อง
นะ
ไปปรึกษาเขาไปไปไปหาเขา
เรียนเรียนแบบเรียนรู้เรียนรู้ไม่เรียนแบบเรียนรู้สักหน่อย
เออเออเออนะฮะเอ้าวันนี้ขอบคุณน้องน้ำมากครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ เราลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องล็อกเลยล็อก